ประวัติโดยย่อของโรงเรียน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองหนึ่ง ตำบลหนองช้าง อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนสามชัยอุดมวิทย์ ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก รวมห้องเรียนทั้งหมด สิบหก ห้องเรียน เขตพื้นที่รับผิดชอบ เขตบริการโรงเรียนสามชัยอุดมวิทย์ มี สี่ หมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง บ้านสามชัยหมู่สี่ ตำบลสำราญ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สอง บ้านพรเจริญหมู่แปด ตำบลหนองช้าง อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สาม บ้านคำอุดมหมู่สิบสอง ตำบลสำราญใต้ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สี่ บ้านจานหมู่สอง ตำบลหนองช้าง อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันมีนายนิคมชากัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายฤทธิชานันท์พวงเพชร รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนจำนวน สามร้อยสามสิบห้า คน และนักเรียนเรียนรวมจากโรงเรียนค้อจานวิทยา จำนวน ยี่สิบห้า คน รวมทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า คน คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เป็นประชาธิปไตย ใฝ่คุณธรรม นำเทคโนโลยี บนวิถีพอเพียง วิสัยทัศน์ จัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา รักษาสิ่งแวดล้อม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่สังคม อนาคตที่ยั่งยืน พันธกิจ หนึ่ง จัดการศึกษาให้ผู้เรียน และส่งเสริมครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับความปลอดภัยจากภัยพิบัติ ภัยคุกคามทุกรูปแบบ และทักษะการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ให้รู้เท่าทันภัยคุกคามทางไซเบอร์ ผลงานและความภูมิใจของโรงเรียน นายนิคมชากัน ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถี และทักษะชีวิตในสถานศึกษา ผ่านโปรแกรมพัฒนาครูเพศวิถีแบบออนไลน์ ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่ได้ขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ได้รับรางวัลโรงเรียนแห่งความซื่อตรง โดยสถาบันพระปกเกล้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถาบันพระปกเกล้า เกียรติบัตรโรงเรียนดีเด่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในสถานศึกษา